โอเคค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรามา ต่อกันในตอนที่2นะคะคลิปที่2ของเรา นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าขืนเดินทั่วเลยแล้วพูดไปเรื่อยเลยกี้พูดได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะมันจะยาวเกินไปนะคะเอาเป็นว่าเราดูทีละส่วนทีละส่วนไปนะคะจะได้แบ่งให้ชัดเจนไปว่าตอนนี้เราดูในส่วนของอะไรอยู่เมื่อกี้เราขึ้นไปในบริเวณพระปรางประธานด้านบนมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้กี้เดินขยับออกมาทางด้านหน้าวัดนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางด้านซ้ายมือซึ่งไม่ใช่ประตูที่เราขึ้นตรงเมื่อกี้นี้นะคะมันจะมีประตูกลางขึ้นไปในส่วนของบนตัววัดถูกไหมคะแต่ตอนนี้เราเดินเลี่ยงออกมาทางด้านซ้ายมือที่เป็นในส่วนของพระวิหารที่อยู่ด้านนี้เห็นไหมคะพระวิหารหลังนี้ด้านหลังก็จะมีเป็นเจดีย์ลายอยู่ข้างหลังด้วยเจดีย์ลายข้างหลังเนี่ย ทรงเหมือนเจดีย์ ที่วัดวรเชษฐารามเลยเนาะ อย่างที่บอกว่าวัดนี้นะ มีรูปแบบการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเหมือนคละกันนะคะ บอกไม่ถูกเลยนะ มัน <laughs> คือไม่รู้ว่าอันไหนสร้างคือมีอยู่สองทางก็คือหนึ่ง สร้างตามคำสั่งว่าให้สร้างแบบนี้อยู่ในพื้นที่วัดเดียวกันหรือสอง ช่างเนี่ยอาจจะมาจากหลายๆคนแล้วก็สร้างแต่ละจุดแต่ละจุดอยู่ในนี้เพราะอย่างที่บอกว่าวัดนี้เนี่ยถ้าไม่มีข้อมูลเลยนะกี้พยายามหาข้อมูลอยู่นะเขาแม้กระทั่งพศที่สร้างยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าสร้างพศอะไรแต่ว่ารู้แต่ว่าสร้างถ้าเกิดสร้างเพื่อที่จะเป็นที่ถวายเพลิงพระศพ สมเด็จพระนเรศวรก็ต้องเป็นสมัย ช่วงพศนั้นนะคะที่พระนเรศวรท่านสวรรคตปีไหนนะคะแล้วสมเด็จพระเอกาทศรสขึ้น เถวิงสวรรค์ราชสมบัติในปีถัดมาถูกไหมคะก็มีการสร้างวัดนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับสมเด็จพี่ของท่านนั่นแหละนะคะก็จะเป็นปีนั้นแหละนะคะถ้าเรายึดตามนั้นนะ แล้วถ้าเกิดว่าที่มาที่ไปว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการ เผาศพพระองค์พระนเรศวรจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะเวลาการก่อสร้างมันก็จะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวเวลานั้นแหละนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะพอดีที่จะให้เห็นในมุมกว้างด้วยไงว่าเวลาที่เราถ่ายรูปพระปราง เจดีย์ประธานของที่วัดวรเชษฐ์แห่งนี้นะเราถ่ายจากทุกมุมได้หมดเลยนะคะถ่ายจากทุกมุมได้หมดเลยมันก็มีความสวยแตกต่างกันไปนะคะถ้ายืนถ่ายตรงนั้นนะคะก็จะเห็นพระปรางเดี่ยวๆองค์เดียวถ้าไปยืนถ่ายตรงนั้นก็จะเห็นด้านหลังเป็นวิหารด้วยถ้าเกิดคุณไปยืนถ่ายตรงนั้นคุณก็จะเห็นในส่วนของพระอุโบสถด้วยแต่ถ้าไปยืนตรงอุโบสถก็จะถ่ายเห็นพระปรางเด่นๆองค์เดียวแต่อย่างที่บอกนะ พระปรางประธานที่เนี่ย เหมือนที่วัดวรโพที่เราไปมาจริงๆนะคะเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าที่วัดวรโพอ่ะมันจะเหลือแต่ฐานแล้วไงข้างบนจะไม่มีแล้วนะคะ โอเค เนี่ยเวลามาแล้วตื่นตาตื่นใจนะคะเพราะว่า คือ ยิ่งมันไม่มีประวัติเนี่ยเราจะยิ่งเกิดคำถามนะคือ question mark ในใจตลอดอะว่าเอ๊ะ แล้วมันไม่มีใครให้คำตอบเราได้ไงเพราะว่าทุกคนก็มีข้อมูลอยู่ในใจพอๆกัน นะคะโอเค พาร์ทมาในส่วนของพระวิหารเลยนะคะ กี้ไม่รู้ว่า วิหารเนี่ยด้านหน้าอยู่อันไหนนะแต่เราเข้าประตูนี้แล้วกัน เข้าประตูนี้เห็นไหมคะ มีทางเข้าทั้งหมด4ทางมีหน้าต่างทั้งหมด1 2 3 4ประตู4หน้าต่าง4นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บก็เห็นในส่วนของเสาพระวิหารที่นี่เป็นเสากลมนะคะ ฐานสุขีที่นี่ เป็นแนวยาวนะคะแล้วก็ด้านบนมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ก็อย่างที่เห็นนะคะหรือเท่าที่เห็นแต่ว่าฐานสุขีที่นี่นะคะเขาจะตั้งเป็นแนวยาวไปตามแนวเดียวกันกับ วิหารที่นี่ก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะและฐานสุชีที่เนี่ยเขาตั้งแปลกนะที่ไม่เคยเห็นฐานสุชีในวัดในอยุธยาตั้งแบบนี้เลยนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตั้งไปริมริมนึกภาพออกไหมคะไปริมริมของในส่วน ฝั่งทางด้านที่เป็นฝั่งที่แคบกว่าเพราะวิหารเนี่ยมันจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมฐานสุชีมันก็จะอยู่ชิดกับทางด้านฝั่งที่เป็นด้านที่ ทางด้านแคบของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะอยู่ชิดแต่อันเนี้ยอยู่กลาง เท่ปะล่ะอยู่กลาง ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าโอเคบางคนบอกว่าเอ้าก็มันจะมีบางวัดนี่ที่เขาจะเดินด้านหลังมันไม่เหมือนกันค่ะคือ ที่เขาทำฐานซุกชีให้เดินข้างหลังได้อะแต่เขาก็ชิดริมไงแต่อันเนี้ยฐานอยู่ตรงกลางพระวิหารกันเลยทีเดียวนะคะ กี้แบบรู้สึกว่าวัดนี้นี่มีอะไรให้เอ๊ะตลอดเลยนะคะเนี่ย ดีจังเลยอะ เนอะ คือเวลามาโบราณสถานแล้วมันมีความรู้สึกอย่างเงี้ยมันสนุกอะไม่ใช่แบบมารู้หมดแล้วอะมันก็ไม่หนุกอะนะมาอย่างเงี้ยแปลกดีเนอะอะไรเงี้ยสวยดีค่ะที่นี่สวยดีนะคะ จริงๆแล้วมันก็ดูแบบ ดูเรียบๆนะในความคิดกี้นะกี้ว่าวัดเนี้ยดูเรียบๆแต่ว่าความใหญ่อะมันจะมีความใหญ่โตอะคือแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แต่รูปแบบการก่อสร้างดูเรียบๆอะค่ะคืออย่างที่บอกดูประตูสิประตูพระวิหารเนี่ยเห็นป่ะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยนะคะไม่ได้มีการ อะไรนะคะทำเป็นกีบบงกีบบัวหรือทำเป็นปูนปั้นอะไรประมาณไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยวัดนี้ดูแบบ เอาจริงถ้าเกิดว่าบอกว่าสร้างแล้วเพื่อเป็น เขาเรียกอะไรนะคะคือแบบ คือเน้นความเรียบง่ายเนาะดูรู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆอะ แล้วก็ แต่จะว่าไปนะประตูอะไรพวกนี้นะคะเห็นไหมประตูวิหารหรืออะไรพวกนี้คล้ายกันกับที่วัดวรเชษฐารามจริงๆเหมือนกันนะคะ คล้ายกันมากเลยอะ นี่เราเดินออกมาข้างนอกในส่วนของพระวิหารแล้วนะคะ พระวิหารแล้วแล้วก็ นี่เจดีย์ เห็นไหมคะบอกว่าดูตรงไหนก็สวยค่ะพระเจดีย์ที่นี่พระเจดีย์ประธานที่นี่นะคะถ่ายได้ทุกจุดแหละเพราะว่ามันมีพื้นที่เว้นระหว่างเจดีย์ประธานกับสิ่งปลูกสร้างแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะมันเลยทำให้เราแบบเวลาถ่ายภาพแล้วมันก็จะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้าง คือเก็บรูปอยู่ได้ในเฟรมอะค่ะใช่ไหมคะอย่างบางที่อย่างเงี้ยมันชิดๆเกินไปบางทีถ่ายนี่ก็ติดอันนี้ถ่ายนี่ก็ติดอันนี้อย่างเงี้ยนะคะนี่พระวิหาร แล้วก็ขอเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงเข้าไปในตอนที่2นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปจบท้ายกันที่ในส่วนพระอุโบสถทางด้านหลังนะ อันนี้เป็นเจดีย์ที่อยู่ทางด้านหลังเห็นไหมคะพื้นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ย่อมุมข้างๆแบบนี้นะคะสี่ด้านสี่เหลี่ยมเลยนะคะแล้วก็เจดีย์ข้างบนเนี่ยเป็นรูปทรงระฆังคว่ำนะคะ ฐานข้างบนก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่ว่ายอดหายไปแล้วนะคะ ก็ไม่รู้อีกว่าเจดีย์อันนี้คืออะไรก็แต่ปกติแล้วถ้าอยู่ข้างๆแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าเจดีย์ลายนะคะ มีพุทธรูปอยู่ล้อมรอบแต่ว่าก็ไม่เหลือแล้วนะคะเหลือนิดหน่อยให้เราเห็นนะคะนี่ข้างๆก็จะมีฐาน เป็น ยกพื้นเป็นแท่นขึ้นมาแบบนี้นะคะตั้งพระพุทธรูปนะคะเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวเลกี้เดินให้มาดู ในส่วนตรงเจดีย์ ทางด้านฝั่งอีกฝั่งนึงด้วยเห็นปะนี่ เห็นไหมคะส่องไปตรงนั้นก็จะเห็นในส่วนของพระวิหาร ที่เราเดินเข้าไปดูเมื่อสักครู่นี้ โอเคค่ะ ทำเวลาดีมากค่ะ7 นาที นิดๆจะ8 นาทีแล้วโอเคนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่พระวิหารพระอุโบสถต่อค่ะ